ทำไมถึงต้องใช้ แร่ธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ฟื้นฟูปรับปรุงดิน ตราแมวยิ้ม หนึ่ง เพื่อปรับปรุงดิน สามารถปรับปรุงดิน ทำให้ดินร่วนซุย ทำให้รากพืชทำงานได้สะดวกขึ้น แก้ปัญหาดินเป็นกรด ลดปัญหาดินเปรี้ยว เพิ่มออกซิเจนในดิน ทำให้ดินปลอดสารพิษและปราศจากเชื้อโรค สอง เพื่อประหยัด ช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารที่ถูกตรึงไว้ในดิน พืชได้รับธาตุอาหารอย่างเต็มที่ ทำให้ลดปริมาณการใช้ปุ๋ย ลดค่าใช้จ่าย ประหยัดทั้งปุ๋ย ประหยัดทั้งเงิน สาม เพื่อเพิ่มผลผลิต ปุ๋ยธาตุและอาหารรองเสริม จะละลายอย่างช้าๆและสม่ำเสมอ สามารถออกฤทธิ์ได้นานถึง หก เดือน ทำให้สภาพดินอุดมสมบูรณ์ขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้ผลผลิตมากกว่าปกติถึง หนึ่ง เท่าตัว ใช้ไร่ละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือขึ้นอยู่ที่ขนาดของทรงพุ่มและต้นพืช สี่ เพื่อเพิ่มรสชาติ มีธาตุอาหารที่ครบถ้วน ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุที่พืชต้องการใช้ เมื่อใช้ไปนานๆ ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ เหมือนเพิ่งเปิดป่าใหม่ๆ จึงทำให้พืชผักผลไม้มีรสชาติที่ดีเยี่ยม เป็นที่ต้องการของท้องตลาด ห้า เพื่อป้องกันเชื้อโรคและแมลง ทำให้พืชผักผลไม้ทุกชนิดแข็งแรง สามารถต่อต้านเชื้อโรค และช่วยต่อต้านการทำลายของแมลงได้ดี